ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะเข้าสู่การแข่งขันนะ Thaitae Super League ประจำศึกดิวิชั่น 4 ครับ กำแพงเพชร VIP ครับมาในเสื้อสีเหลืองกางเกงดำถุงเท้าดำพบกับมะนาวกลิ้งครับมาในเสื้อสีดำแดงกางเกงดำถุงเท้าดำครับกำแพงเพชร VIP อยู่ที่1ครับจ่าฝูงครับแข่ง2ชนะ2มี6คะแนนเต็มครับส่วนทางด้านทีมมะนาวกลิ้งครับอยู่อันดับที่3ครับแข่งไป2นัดชนะ1แพ้1ครับมีอยู่3แต้มนะฮะ ในส่วนของทางด้านทีมกำแพงเพชรครับนัดที่แล้ว ถล่มด้านสามชาติ FC มา 5-1 ครับ ส่วนทางขอโทษ ทางด้านทีมมะนาวกลิ้งครับนัดที่แล้วก็ทำผลงานได้ดีครับชนะไมเฟรนมา 2-0 ครับ วันนี้ครับกำแพงเพชรครับต้องส่งผู้เล่นลายคามตั้งแต่ต้นเกมครับมา9ตัวเป๊ะครับผิดกับนัดที่แล้วมากันเกือบทั้งหมู่บ้านครับ เราต้องดูแล้วมะนาวกลิ้งที่ฟอร์มกำลังขึ้นครับ จะเป็นยังไง วันนี้เจอทีมมากประสบการณ์สุดๆอย่างทางด้านกำแพงเพชรครับ แข่งศึกดิวิชั่น 4 นะ แล้วโดนเบียดกันจังหวะนี้ ยังแข็งแกร่งกว่าครับ โอ้โหลูกนี้ไหลๆไม่ฟาวครับ กิ้งเนี่ยเป็นลูกขนุนเลยนะครับ ออกมาทางขวาโดนตัดมาลูกนี้แม่ไม่ผ่านครับ ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็เบียดไหลๆไว้ครับไม่ฟาวครับ ใช้พี่แสบครับยืนเป็นเซนเตอร์ครับพี่เล็กยืนแบ็คซ้ายครับตอนนี้ นี่ยุคบุกเบิกกำแพงเพชรครับยุค ต้องบอกว่าเป็น ยุคที่คว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 เมื่อ 5 ปีที่แล้วครับ เอาบอลลงครับกำแพงเพชรแล้วพลิกยิงนี่ครับลายคามครับโอ้โหลายคามจะเอาประตูก่อนนะแม่ กำแพงเพชรน้ำ7แพ็คครับ โอ้ประตูเจ็บนะ สนามที่2นะแหมทางด้านเดวิดสวอนยังไม่สามารถที่จะตีเสมอได้นะครับ แต่ได้ฟรีคิกต่อเนื่องครับด้านเดวิดสวอน แล้วฟรีคิกลูกนี้เดวิดสวอนครับเน้นๆหน่อยนี่ได้ลุ้นเลยนะฮะ ยิงติดครับ เราดูสนามที่1ครับ มะนาวกลิ้งฮะ วางไปทางซ้ายนะครับ คู่ต่อไปบิ๊กแมตช์เลยนะฮะ สำหรับทางด้าน การแข่งขันในวันนี้ครับ สนามที่1ฮะสิงห์ขาวจะเจอกับนางนอง FC ครับ สนามที่2นะทางด้านสามชากับตรงไห่นะครับเธอตามเพื่อนๆแล้วก็เปลี่ยนชุดไปแล้ว ส่วนตรงไห่ครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วมีผู้เล่นมาถึงบ้างแล้วนะครับติดต่อขอรับชุดการแข่งขันด้วยครับตรงไห่ครับ รับชุดการแข่งขันด้วยครับเอาครับมาครับกำแพงเพชรครับที่ขึ้นมาที่หมายเลข9ยังเสมออยู่0-0นะผ่านไป5นาที ตรงไห่ครับตรงไห่ฮะถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วครับส่งเพื่อนๆมารับชุดการแข่งขันด้วยนะครับ ส่วนทางด้านทีม สิงห์ขาวครับตามเพื่อนและเปลี่ยนชุดรอได้เลยนะครับนางน้อง FC ด้วยนะครับเปลี่ยนชุด รอได้เลยนะครับ ฟาวครับตัวนี้ ทางซ้ายครับ เปิดขึ้นมาหมายเลข9สนามที่2นี่จะจบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสามชากับตรงไห่เตรียมพร้อมได้แล้วนะครับ เราจะแข่งขันสนามที่2มันจะจบก่อนสนาม1นะครับ ส่วนตรงไห่ครับถ้ามาถึงแล้วมารับชุดการแข่งขันด้วยครับ โอ้โหมาครับเดวิดสวอนตีเสมอ 1-1 ครับ17 นาทีครับ เอ้ย ดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ แล้วลูกนี้ออกทางซ้ายครับ ของบอลไว้ เปิดมาลูกนี้มงเคลียร์ สกัดไว้ไม่ดีครับ ทีมมันออกมา มงไปที โอไลบางแคแฮนด์บอลครับ แฮนด์บอลพี่เล็กก็ผ่านไป10 นาทีครับยังคงเสมอ0-0นะฮะ ดูนะครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับ15 นาทีครับ ปั่นยิงลูกนี้ตอกส้นแล้วแม่ไม่ดึงครับ โอ้ยหัวจะไปเต็มข้อดีทีเดียวครับได้เสริมครับฟาวล์นะ แม่วิเหลืองนี่ครับเพราะว่ามันจะแจ้งดีเหลือเกินนะครับ กรรมการยังไงฮะ แม่แค่เตือนนะครับแค่เตือนนะครับโอ้โห แค่เตือนนะครับ นึกว่าโดนใบเหลืองมาแล้วนะฮะ เปิดเข้ามากันลูกนี้มงคืนกลับมาแล้วยิง ประตูออกไปได้ครับ แฮนด์บอลครับเป็นฟรีคิกครับ แหมไม่ใช่งานง่ายเลยนี่ครับของด้านทีมกำแพงเพชรครับ ทีมไหนที่อยากได้รับโปรแกรมการแข่งขันเพิ่มก็มาติดต่อได้นะฮะ แล้วมาดูครับคู่นี้ ยิงฟรีคิกลูกนี้ประตูแม่ปัดออกข้างไป ออกหลังไปนะเป็นลูกเตะมุมนะครับ โอ้แล้วมาดูกันนี่นาทีครับมะนาวกี้จะยัดเยียดความปลาชัยนัดแรกให้กับกำแพงเพชรได้หรือเปล่านะ ปั่นเข้ามาลูกนี้ประตูออกมาอ้าวรับหลุดนิดนึงครับ หลังปั๊มสวนกลับครับไม่ผ่านครับ มาดูลูกตั้งเตะลูกนี้ครับ 12 นาทีครับ แล้วตอนนี้ 0-0 อยู่นะ 11 นาที ไปรู้ตั้งแต่ขึ้นมาจากประตูนะครับ การกำแพงเพชรครับเหลือ 11 นาทีในครึ่งแรกครับ แหมพลิกยิงลูกนี้ประตูยังออกมาชกไว้ได้ครับ 9 นาทีครับ ประกาศหาทีมตรงไห่ครับ ทีมตรงไห่ครับมารับชุดการแข่งขันด้วยครับตรงไห่ครับ มะนาวกิ้งที่มันทางขวาครับ แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าตัวเองครับ ครับลูกนี้ เปิดขึ้นมา โอ สมคิด คืนหลังเอกยิงใส่ก้อย ออกหลังไปเลยนะครับน้ำสองครับบอลข้ามมาครับ เหลือ6 นาทีครับ
I say, oh, why does it feel so good? So good to be bad. Getting what I want, boy. Why does that make you so mad? You see, oh, why does it feel so good? So good to be bad. 'Cause if it's trouble that you're looking for, oh, baby, here I am.
เหลือ5 นาทีนะครับการแข่งขันนะ ทั้งสองสนามนี่ก็ยังเสมอด้วยกันทั้งคู่นะ 0-0 กับ 1-1 นะครับเหลือ4 นาทีนะครับ บุฟฟรีคิกตอนนี้ครับทางด้านทีมกำแพงเพชรโดยเจ้าแหล่ครับ นี่โถมมันขึ้นไปหมดแล้วนะกำแพงเพชรนะครับ แล้วปั่นเข้าไปลูกนี้มงสกัดไม่ได้ครับแต่สวนครับไม่ผ่านครับ ยังมงไว้อยู่ครับปุ๊มาลูกนี้โหนกันนิดนึง ตรงไห่ครับตรงไห่ครับได้ยินเสียงนี้แล้วมารับชุดการแข่งขันนะครับตรงไห่ครับ 3 นาทีลูกนี้ไม่เข้าครับ เนี่ยจะไปต่อไม่ผ่านครับ ปั๊มกันลูกนี้ระวังครับ 3-2 ฮะเกิดอะไรขึ้นเลย เปลี่ยนตัวครับ แล้วเป็นลูกเตะมุมฮะ เปิดเข้ามาครับ แม่ ทำไมไม่จับไม่อยู่มาที่แหล่ เลี้ยงหนีแล้วล็อกยิงข้ามคานไปครับ ดูกันด้วยนะฮะใครใส่เสื้อหมายเลขไหนนะครับใส่เสื้อหมายเลขนั้นอย่าเปลี่ยนหมายเลขนะฮะ แล้วเปิดเข้าในมา เอก พลิกไม่ได้ครับย้อนหลังให้สมคิด สมคิดเปิดขนานเส้นและเป้าหมายที่โอ ไม่ผ่าน ยกจิ้มออกมาทางขวา โดนแชะโฉบมาโดยเจ้าแหล่ครับ แหล่โดนงัดลูกนี้ที่บอลไม่ฟาวยังมีอะไรแหล่โดนจิ้มออกไปครับเป็นลูกทุ่มครับ มาที่พี่แสบ แสบเปิดทางขวา เนี่ยยิงยัดสิครับ ขึ้นมาทางขวาแหมวันนี้จะไปต่อ สมคิด ตัดเข้าในครับ สมคิด โดนเบียดล่วงลงไปจากข้างหลังครับฟาว เป็นฟรีคิกครับระยะนี้เจ้าเอกมาแล้ว ยังคง 0-0 อยู่นะครับ เอกยิงตีครับ คิดยัดแน่ออกหลังไปครับโหนที่แสบบีบมุมมาลูกนี้ อย่างนี้ไม่เข้านะครับ ก่อนที่โอครับคืนหลังกันมา คิดเปิดเข้าไปลุ้นกันในเขตโทษแบบนี้ออกหลังไปครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเสมออยู่ 0-0 ครับ